สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาวาดภาพกันนะครับ ภาพที่วาดนี้นะครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ซึ่งมีสีสันที่เป็นสีส้มนะครับดวงอาทิตย์เป็นสีส้ม ก็เริ่มต้นนะครับก็ใช้ปากกามาร่างภาพ ให้เป็นต้นไม้ที่ได้รับแสงน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์กำลังตกดิน ก็วาดขึ้นไปเป็นโครงของต้นไม้ สีที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นสีไม้ระบายน้ำนะครับ เมื่อลงสีแล้วก็จะเอาน้ำมาระบาย ภาพก็จะออกมาเป็นภาพที่คล้ายๆสีน้ำครับ ก็ค่อยๆวาดเป็นริ้วๆของต้นไม้ของใบไม้ครับ ต่อไปก็ใช้สีฟ้านะครับ เกลี่ยบรรยากาศบนท้องฟ้าด้านบนสุด แล้วก็ด้านล่างด้วย ภาพนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดิน ตรงสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนี่แหละครับ เป็นภาพที่เห็นมาจากอินเทอร์เน็ตก็เลยเอามาวาดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนใครรู้จักช่วยคอมเมนต์ ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ก็ลงสีส้มนะครับ เป็นบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แล้วก็เป็นสีส้มอีกเฉดหนึ่งนะครับ เกลี่ยเข้าหากันเว้นสีขาวไว้เล็กน้อย จากนั้นก็ลงสีฟ้าสลับสีส้มไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้แล้วก็เอาน้ำมาเกลี่ยสีให้กลืนเข้าหากันนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเอาน้ำมาเกลี่ยเนี่ย สีก็จะผสมเข้าหากัน ก็เกิดเป็นสีที่มีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆ ส่วนล่างก็เป็นส่วนของ ตอนเย็นที่มีอากาศหนาวนะครับ เป็นหมอก หลังจากนั้นก็รอให้แห้งนะครับ แล้วก็เอาสีดำ มาลงเป็นพวกต้นไม้ให้ชัดมากขึ้น แล้วก็ลงเป็น ใบไม้ ที่เห็นเป็นเงาลางๆครับ ก็ลงไปเรื่อยๆให้มีความเต็มของต้นไม้ ก็ค่อยเกลี่ยเป็นริ้วๆของใบไม้ครับ เดี๋ยวจะลงน้ำอีกที จะลงเอาน้ำไปเกลี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพก็จะมีความสด มีความสดมากขึ้นนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเงาที่มืด แล้วก็ไปใส่ในส่วนของใบไม้ที่อยู่ระยะหน้า ระยะกลางนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำ มาเกลี่ยสี ระยะของพุ่มไม้ที่เห็นเป็นเงานะครับ สีเมื่อโดนน้ำมันก็จะมีความสดใสแล้วก็มีความฟุ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆลงน้ำไปเรื่อยๆ ตวัดพู่กันไปครับ ตอนนี้เงาก็มีความชัดมากยิ่งขึ้นครับ เอาน้ำไปตบๆตรงที่เป็นพุ่มไม้ สีก็ จะละลายแล้วก็ฟุ้ง มากยิ่งขึ้น ด้านล่างสุดก็เอาน้ำไปเกลี่ยนะครับ ใครแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ลอกเทปกันออก เรียบร้อยครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ